นี้มาแนะนำนะครับเป็นรถกอล์ฟน้ำมันนะครับ อันนี้เติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์9591 นะครับผมนะครับตัวนี้สะดวกมากครับขับเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ ขับได้ยาวๆนะฮะผมใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์9591 นะครับรุ่นนี้ปลอดภัยมากนะครับผมนะฮะสามารถที่จะขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับผมนะเรามาดูที่นั่งกันก่อนครับที่นั่งนี่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะสามารถนั่งได้ทั้งหมด 5 คนเลยทีเดียว นี่นะครับนะฮะแล้วก็ใช้ง่ายมากครับผม ตัวนี้ก็จะมีแค่เบรกกับคันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรก อันนี้ก็เบรกคันเร่งนะครับผม แล้วก็เวลาใช้ก็เพียงแต่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับบิดกุญแจ on แล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะครับผมนะฮะ เรามาดูนะครับผมด้านหลังนะครับเบาะใหญ่นะครับผม ด้านหลังสวยเลยทีเดียวนะครับ รูปทรงนะครับ บอกได้เลยว่ารูปทรงสวยมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ เรามาดูที่เติมน้ำมันนะครับ อันนี้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์9591 ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นช่องเติมน้ำมันนะฮะนี่นะครับ เบนซินแก๊สโซฮอล์9591 ได้เลย นะครับผม นะฮะ โอเคครับนี่นะครับผม นะครับเบาะนั่ง นะครับ หลังคานะครับกันแดดอย่างดีนะครับ กระจกใสเลยทีเดียวนะครับ เราเปลี่ยนกระจก นี้ตัวนี้ใหม่เลยนะครับผมนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นสินค้ามือสองราคาพิเศษนะครับ มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวมาลองดูวิธีการใช้นะครับ อันนี้ให้น้องขับนะครับ อันนี้เราให้ดูว่าเด็กก็ขับได้อย่างปลอดภัยนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับน้องเขาบิดกุญแจแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ นะครับ อันนี้คือเดินหน้านะครับ ถ้าถอยหลังก็ยกขึ้น อันนี้ก็คือถอยหลัง เดี๋ยวให้น้องก็เดินหน้าให้ดูก่อนนะครับผม เลยครับเดินหน้าได้เลยครับ นะครับ เพียงแต่เหยียบคันเร่งนะครับรถก็สามารถเดินหน้าได้อย่างนะครับ ปลอดภัยนะครับถอยหลังเลยครับ นี่นะครับแม้แต่เด็กก็ยังขับได้อย่างปลอดภัยนะครับเราซื้อไปให้ผู้สูงอายุนะครับ ตามต่างจังหวัดเนี่ยสบายเลยครับ เข้าสวนเข้าไร่นะครับ ไปนานะครับ ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ ขับง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับปลอดภัยครับเพราะว่าระบบตัวนี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าเขาจะล็อกคันเร่งไว้ความเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตรนะครับทำให้การขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับ สนใจทักกันมาสั่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0933265790 นะครับผมนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับผมขอบคุณครับ